สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motaro Channel นะครับนี่จะเป็นคลิป Patch Talk นะครับผมที่ผมจะมาพูดคุยอ่า patch อัปเดตของเกม Skill Legend Royale กันนะฮะซึ่งอ่าคลิปนี้จะเป็น patch อัปเดตของอ่าเดือนสิงหาคมนะครับผมมีฮีโร่ใหม่มา สอง ตัวตาม step ของเกมนี้เลยนะครับผมแล้วก็สมบัติใหม่ สาม ชิ้นนะฮะส่วนฮีโร่ buff เนื้อค่อนข้างน้อยครับมีแค่ สอง ตัวนะสมบัติก็มีแค่ สาม ชิ้นนะครับผม เรามาดูฮีโร่ใหม่ของเรากันดีกว่านะครับผมฮีโร่ใหม่ของเราตัวแรกคือเป็นพี่เพนกวินกัปตันนะฮะจะเป็นฮีโร่สาย healing แล้วก็ freeze นะผมนี่คล้ายๆอาร์เคมิสนะครับมีพวกสถานะกับ healing นะแล้วก็ตัว base เลือด พันหนึ่งร้อย ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมสูงมาตรฐานอยู่นะครับผมค่า base attack ก็ค่อนข้างดีครับผมปานกลางนะฮะแต่ว่าค่าอา attack speed ค่อนข้างต่ำนะส่วน Energy ก็ปานกลางนะครับผมปกตินะครับสิบต่อวิส่วนค่า dodge ค่า cri นี่ค่อนข้างดีเลยนะสามารถเล่น dodge ก็ได้เล่น cri ก็ได้นะครับผมไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับ ตัว passive ของเขานะครับมีเอฟเฟกต์เหมือน Natural Healing เลยฮะแต่ว่าจะ heal แรงมากขึ้นตามอ่าค่าค่า stack freeze ของศัตรูนะครับผมทุกๆหนึ่งวิมีผลจาก haste ด้วยนะไอตัวผลจาก haste นี้ก็ทำให้เรา heal ถี่ขึ้นด้วย แต่ว่าในแง่มุมหนึ่งศัตรูก็สามารถเอา haste เนี่ยมาล้าง freeze ของเราลงได้ก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับผมถ้ามี haste ในรอบๆนั้นๆ ตัว skill ถัดมาครับผมตัว skill ultimate นะฮะเป็นการสร้างความเสียหายเวทนะครับผมบวกด้วยอ่าเลือดของเราที่ heal ได้ใน battle นั้นนะครับผมก็ง่ายเหมือน medical explosion นั่นเอง ผมเลยมองว่าตัวนี้ถ้าเล่นสาย ultimate น่าจะแรงพอสมควรเลยครับ เพราะว่าจะมีพวกอ่า skill ulti heal นะครับที่สามารถ heal ได้เป็นกอง แล้วก็ไอ้ที่เรา heal ขึ้นมาได้นะก็เป็น damage เสริมเข้าไปอีกโอ้โหบอกแล้วสาย ulti น่าจะโกงมากๆฮีโร่ถัดมาครับผมเป็นอ่า Toxic Mushroom นะฮะพี่เห็ดพิษของเรานะครับผมก็อ่าขออภัยนะครับถ้าภาพมันไม่ค่อยชัดนะผมไม่รู้ว่าตัวเกมทำไมเมื่อก่อนนะนี้มันชัดกว่านี้แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยชัดแล้วยิ่งยิ่งเอาภาพออกจากเกมมายิ่งเบลอนะครับผม ก็อ่าตัวเป็นบันพิษกับ spike นะครับผม แต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ spike ตรงไหนเลย นะมันมันผมเดี๋ยวค่อยไปพูดตอนอ่า skill ดีกว่านะครับผม ตัวเลือดครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยครับค่อนข้างดีฮะอุ้ย stat ก็คล้ายๆกับอ่าตัวเพนกวินเมื่อกี้เลยนะ ทุกอย่างก็อ่าปานกลางดีหมดมี damage กับ attack speed ที่มากกว่านิดนึง แต่ว่าค่า dodge ค่อนข้างต่ำนะ cri ก็ค่อนข้างต่ำสามารถเล่น dodge กับ cri ได้ค่อนข้างน้อยนะครับผมแถมสองค่านี้ก็เป็นอีก สองค่าหลักที่ทำไว้อ่าไว้ดันตัว spike ได้ด้วยนะ แต่ค่าอ่า basic attack ก็ค่อนข้างสูงนะ ยี่สิบสอง ก็สามารถดัน spike ด้วย attack share ได้นะครับอ่าตัว passive ของเขานะครับ Active Toxin Toxin นะฮะ เป็น skill ผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของตัวเขาเลยนะ ก็คือเขาจะสร้างความเสียหายพิษเพิ่มเติมนะฮะ ตามด้วยเปอร์เซ็นต์เลือดศัตรูนะผมถ้าศัตรูเป็นสาย เอช พี เลือดเยอะๆเนี่ยเขาก็จะถูกอ่า damage พิษ add on แบบเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็คิดว่าเหมือนคล้ายๆป้าพิษละกันแต่ป้าพิษบวกเป็นหน่วย แต่ว่าของอ่าตัวพี่เห็ดพิษของเราเนี่ยเขาจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูนะฮะ ส่วนตัว ultimate นะครับผมทำให้ศัตรูตีช้าลงนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็อ่าแปะพิษ สี่สิบห้า stack นะทุกๆ หนึ่ง วิ เป็นเวลาสี่วิ โดยที่อ่าตัว stack พิษนี่มีผลจากค่า haste ด้วยนะ ยิ่งค่า haste เยอะ stack พิษก็จะติดถี่มากขึ้นนะผมในภายในเวลา สี่ วิ ก็คอนเซ็ปต์ก็แปลกๆเพราะว่าตัวนี้น่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นมีความเกี่ยวข้องกับ sprite ตรงไหนเลย เรามาดูฮีโร่กันดีกว่านะผมฮีโร่อ่าฮีโร่ที่เป็นการปรับอัปเดตใหม่มานะก็คือตัวพี่อ่าไทบ้าวอร์โซนะฮะหรือพี่ ดี วาย Warrior ชื่อเก่าเขานั่นเอง โดยที่ตัวนี้ก็ผมว่าเป็นการปรับ buff นะบางคนอาจจะมองว่า nerf ก็คือไม่ไม่เกมไวสุดโต่งจนเกินไปนะ เพราะว่าตัว passive ของเขาจากที่เราจะถูกความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยเขาเอาออกไปแล้วนะ แต่ว่า damage ที่เราสร้างกับศัตรูก็จะลดลงด้วย ก็คือปกติมันอาจจะบวกสองใช่ไหมครับ จะเหลือลดเหลือแค่บวกหนึ่งแต่กลับกันเรากลับได้อ่าการถูกความเสียหายแรงขึ้นเนี่ยถูกเอาออกนะฮะเนี่ย เพราะว่าอันเก่าเนี่ยเขาบอกว่าบวก damage สองนะครับผม แล้วก็อ่าได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นหนึ่งแต่ว่าปรับใหม่ก็เปลี่ยนเป็นสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นหนึ่งแล้วก็ไม่ถูกความเสียหายอีกต่อไปแล้วฮะส่วน ulti ก็ปรับอ่าสเกลตามพลังโจมตีที่หายไปนะ เพื่อให้ได้ damage เท่าเดิม ก็คืออ่าเอาตัว base damage เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ หน่วยครับผม โดยที่ตัวคูณเมื่อก่อนจะคูณด้วย player damage ใช่ไหมฮะ หายไปหนึ่งก็คือ damage ลดไป สี่สิบ แต่ว่า ulti ก็เพิ่มมาเป็นหน่วยเลย ห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นการอ่า buff ตัว ulti แรงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตาม scale ตาม passive ที่เปลี่ยนไป เรามาดูพี่เคอร์ฟโฟกันดีกว่านะครับผม อันนี้ผมเกิดคำถามขึ้นในหัวขึ้นมากมายนะว่าตัวนี้เขาโกงยังไงทำไมต้องมาโดน nerf กันด้วยนะฮะ มาดูครับไอตัวที่ skill ที่เขาถูก nerf จะเป็น skill passive นะ ซึ่งเป็นตัวเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาเลย แบบกับถูก nerf ทั้งๆที่มันเป็นไฮไลท์เดียวของเขาที่สามารถจะเล่นได้นะคือตัว passive ของเขาเมื่อศัตรูเลือดต่ำกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับจะมีการแปะ wound นะฮะทันทีนะครับผม ห้าสิบ หน่วยบวกด้วย hero level คูณ สิบ ปัจจุบันมันจะถูกปรับลดมาเหลือ ห้า นะครับ คือลดตัวคูณของ hero level ลงนะฮะ ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมมันมันถึงถูกปรับมันก็ไม่ง่ายนะ ถ้าศัตรูจะลดเลือดลดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์มันอาจจะดูมีอ่าความน่ากลัวในเฉพาะบันที่ไม่มี เอช พี ไม่มี spike ไม่มี heal อะไรเงี้ยเขาอ่าตัว passive เขาจะดูมีเอกลักษณ์แล้วก็น่าเล่นเอามากๆ แต่ถ้าไม่มีบันพวกนี้ยังไง passive เขาค่อนข้างใช้ยากนะแต่กลับถูก nerf มาถือว่าเท่าตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเขาลดลงมาจากอ่าคูณ สิบ มาคูณ ห้า เนี่ย base เท่าเดิมนี่ก็แสดงว่าไงคืออ่า passive ก็เบาลงครึ่งหนึ่งนะ บอกเลยว่าอ่อนลงมากๆฮะความน่าเล่นของเขานี้ก็ต่ำนะครับผม tier ตกแน่นอน เรามาดูสมบัติใหม่กันดีกว่านะครับผมถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะสมบัติใหม่ในอ่าประจำเดือนนี้นะครับผม อันนี้คือ Toy Horse นะครับผมม้าทอยเมืองเมืองเมืองเออม้าทอยโทจันเออไม่รู้ผมจะเรียกถูกหรือเปล่าฮะ eight round นะครับผมแต่ละรอบคือสามารถเราจะ predict ได้นะครับว่าอ่าผู้ชนะจากการต่อสู้ที่เขาผมยังไม่เคยหยิบมาใช้นะเลยยังไม่รู้ครับว่าไอที่เขาให้เรา predict เนี่ยจะเป็นคู่ไหนนะฮะเราไม่ได้ว่าเราเลือกได้นะเหมือนเขาจะสุ่มขึ้นมาให้นะครับผม แล้วเขาก็จะให้เราเลือกเขาว่า อ่าสองคนนี้ที่เจอกันอ่ะใครจะชนะ ถ้าเกิดเราทายถูกก็จะได้รับเงินนะฮะดูจากตัวเงินแล้ว มันยังน้อยกว่าตัวตัวไอแทงม้าหลักของเราครับผม มันเพราะแทงม้าหลัก phase หนึ่งมันได้ห้าสิบใช่ไหมอันนี้ phase หนึ่งได้แค่ห้าสิบไอตัวเลขที่เพื่อนๆเห็นนี่มันแค่ phase หนึ่งนะผมไม่ได้เอามาทุก phase นะผมเอา phase หนึ่งมาเป็น reference เฉยๆนะครับผมโดยที่ phase อื่นมันก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะฮะ อ่าตัวสมบัติถัดมาครับผม Mystic Relic นะ เป็นสมบัติที่ใช้ค่อนข้างยากนะ ผมรู้ว่าตัวสมบัติชิ้นนี้ผมเคยเห็นในเกมอื่นนะครับผม ตัว Alpha League นะ ซึ่งใน Alpha League นะเวลาฮีโร่เรา level up อ่ะมันสามารถอัพ skill เสริมให้กับตัวฮีโร่ได้ แต่เกม Skill Legend Royale นี้มันไม่มีนะ เขาดันไปก๊อปสมบัติชิ้นนี้มา ก็คือเมื่อเราอ่าอัพ skill ที่อ่าเป็น skill bunch หลักของเราเนี่ย skill bunch ไหนที่น้อยที่สุดในตัวเราเนี่ยจะได้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นไปหนึ่งนะฮะ โดยที่อ่าตัว Mystic Relic นี้มีหลาย phase นะ phase อื่นก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าค่าประสบการณ์ที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นคือ phase ถัดไปก็จะดีครับ แต่ผมเนี่ยผมเอาตัว phase หนึ่งมาเป็นอ่ามาตรฐานเป็น reference ก่อนนะฮะ ก็เป็นสมบัติที่ผมไม่แนะนำนะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าหยิบครับไปหยิบอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าถ้าเราหยิบ skill แตกสายจาก bunch เดิมเมื่อไหร่ มันมันจะเรียกว่าไงเรียกว่ามันก็จะไปลง bunch อื่นที่ไม่ใช่ bunch เราอย่างมากก็คือว่าดันดันดันเขาเรียกว่าดันดัน bunch ประสบการณ์เพื่อเอาเลือด ซึ่งผมลองแล้วหน่วยที่ได้มันยังเทียบกับพวกอ่าสมบัติเพิ่มค่าประสบการณ์อย่างอื่นได้ไม่ดีเท่านะ ผมเลยไม่ค่อยแนะนำนะครับสำสำหรับสมบัติชิ้นนี้นะสมบัติชิ้นถัดมาก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สมบัติชิ้นหนึ่งนะของอ่าตัวซีซั่นนี้นะตัว Mystic Relic นะครับผม ก็คืออ่าเมื่อเรากดใช้ก็จะให้เราเลือก skill ทองจาก bunch ใด bunch หนึ่งได้เลยครับผม แต่เราจะติดต้องอ่าจ่ายเงินเป็นอ่าค่า skill เป็นเวลาสี่ turn นะ โดยที่ phase หนึ่งนี้ก็สามร้อยโกแพงสุดนะ ถ้าจะไม่ผิด phase สามก็จะเหลือแค่สองร้อยโกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่ดีนะ เพราะว่าเราหยิบ skill key สีทองมาใช้ได้เลยเนี่ย อาจจะพลิกเกมของเราไปได้ทันที หรือแม้กระทั่งช่วงเริ่มเกมอ่า phase แรกๆนะ หยิบมาก็จะค่อนข้างการันตี win ได้ถ้าเราหยิบ skill ที่ถูกที่ดีนะครับผม ก็เป็นสมบัติที่มีความเฉพาะเจาะจง แล้วก็มีความ balance ลงตัวนะไม่โกงจนเกินไปนะครับผมเรามาดูตัวสมบัติกันดีกว่าครับ สมบัติที่ตัวอ่าถูก buff มานะฮะผมคิดว่าถูก buff ดีกว่าเพราะมันปรับให้อ่า balance มากขึ้นครับผมใช้งานได้ง่ายมากขึ้นจากเมื่อก่อนนะครับผมที่เราต้องอ่าเสียอ่าอ่าเรียกว่าเสีย life point player แล้วกันครับผมสองหน่วย หรือว่า phase สองจะเป็นหนึ่งหน่วย แล้วเราก็จะได้การ refresh ฟรีสามครั้งหรือสองครั้งนะครับผมแต่การปรับใหม่ทุกๆการสูญเสียเสีย เอช พี มันปรับสลับกันเป็นหนึ่งทุกการเสียอ่า เอช พี หนึ่งหน่วยใน phase อ่าสมบัติ phase หนึ่งนะเสียหนึ่งหน่วยจะได้ refresh หนึ่งครั้ง ส่วนเสียสองหน่วยจะได้ refresh สามครั้งก็เป็นการปรับ balance นะทำให้ phase หนึ่งเนี่ยเวลาเราแพ้ปุ๊บเราก็สามารถใช้ refresh ฟรีได้เลยหนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็น minor buff นะ buff เล็กๆน้อยๆให้ตัวอ่าบัตรเช็ค membership ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมส่วนอ่าสมบัติถัดมานะครับ Tidal Anchor นะฮะพี่สมอของเรานะครับ ถูก nerf <laughs> ถูก nerf นะครับผมจากเมื่อก่อนได้อ่าทุกๆเลเวลเป็น สี่ สี่ หก ถือว่าเป็นสมบัติในการเพิ่มการ refresh ชั้นดีเลยนะ เพราะว่าผมเคยหยิบมานะ refresh แบบแทบจะล้นแล้วก็เหลือใช้แทบจะใช้ไม่หมดเลยนะ ก็จาก สี่ สี่ หก นะครับผมในตาม phase นะ phase หนึ่ง phase สอง phase สามนะครับอ่าลดเหลือ สาม สาม ห้า นะผมลดอย่างละหนึ่งเลยนะ ก็ไอ้ Tidal Anchor ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในข้อจำกัดกลุ่มการ refresh แสดงว่าสมบัติ refresh มันอยู่ในกลุ่ม กลุ่มที่แบบมันจะมีพวก combo refresh อะไรอย่างเงี้ยที่มันโกงมากๆเขาอาจจะ ถูกตัดออกไปหรือว่าถูกลดเปอร์เซ็นต์ในการอ่าขึ้นมาบนหน้าร้านค้านะผมเพื่ออ่าเพิ่มโอกาสยากในการเข้า combo ที่มันโกงๆนะครับแต่ผมว่าตัวสมบัติชิ้นนี้ก็ไม่ได้ combo โกงขนาดนั้นนะฮะ สมบัติชิ้นถัดมาครับผมโอ้อันนี้แบบ ผมรู้สึกถูกใจมากๆเลยกับการปรับ buff สมบัติชิ้นนี้นะคือ Tombstone นะฮะเป็นสมบัติที่ผมชอบหยิบนะสมบัติอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินนะผมว่าเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายนะผมเข้าใจง่ายนะได้เงินมาก็ refresh ได้เยอะขึ้นนะได้เงินมาก็ได้หยิบ skill ได้มากขึ้นนะเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วครับไม่ซับซ้อนแล้วก็ได้ผลประโยชน์ที่ดี ซึ่งตัวสมบัติชิ้นนี้นะจากปกตินะครับผมได้สี่สิบใน phase หนึ่ง ห้าสิบห้า phase สอง เจ็ดสิบห้า phase สาม ดูจากตัวเลขก็ค่อนข้างดีนะโดยแต่ว่า phase แรกนี้เท่ากับ Golden Shamrock ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ Golden Shamrock น่าจะดีกว่าแต่ว่า patch นี้เขา buff มานะฮะนี่เพิ่มมาห้าโกทุกๆ phase เลยนะถึงแม้จะ buff ไม่เยอะนะครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งที่ buff มานะก็คือจำนวนครั้งในการซื้อนะจากที่อ่า phase แรกเป็นสามครั้ง phase สอง phase สามเป็นสี่ ก็ปรับมาเป็นสาม สามอันนี้คืออ่าเป็นการ buff ค่อนข้าง ผมว่าสำคัญมากนะการที่เราต้องหยิบ skill ครบสี่ skill บางทีมันหยิบเกินแล้วดอกเบี้ยเราหายไปนะการปรับที่ปรับไปสามครั้งเนี่ยแทบจะการันตีเลยครับว่าเราจะได้เงินจากตรงนี้อย่างแน่นอนนะเงื่อนไขแบบไม่ยากเลยเทียบกับตัว Golden Shamrock ที่มันมีเงื่อนไขในการเก็บเงินใน pool เราเยอะๆ กับอ่าตัวที่ พวกไม้กวาดเหรอไม้กวาดมันมันได้อยู่แล้วนะฮะรู้สึกผมน่าจะเทียบได้แค่ตัว อ่า Golden Shamrock เป็นหลักนะครับที่ถือไว้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยนะฮะซึ่งมีเงื่อนไขที่ค่อนข้างยากนะผมแต่ว่าตัวอ่า Tombstone กลับทำได้ดีกว่าได้ง่ายกว่านะฮะ แล้วก็อ่านี่จะเป็นการ buff nerf skill นะผมบอกเลยว่าการ buff nerf skill นี่ค่อนข้างโกงมากๆนี่เพื่อนสังเกตครับนี่เป็นอ่าตัว skill ที่ผมเคยเก็บไว้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะอัพ patch ใหม่แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ใหม่นะสังเกตว่าความคมชัดมันลดลงไปเยอะมากมากผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาไปเปลี่ยนตัวอะไรมาทำไมความคมชัดมันลดลงได้ขนาดนี้นะฮะ เอ่ออาจตัว skill กลับมาเรื่อง skill ครับตัว Persistent Explosion เนี่ยจากเมื่อก่อนนะครับตัวคูณเป็น ศูนย์จุดสาม นะ ปัจจุบันเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมายความว่าก่อนหน้านี้ ศูนย์จุดสาม เนี่ย อ่า ศูนย์จุดสาม ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับถ้าเกิด หนึ่งจุดศูนย์ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแสดงว่าตัว damage เนี่ย buff มาพอสมควรบอกแล้วว่าแรงขึ้น เอ๊ะทำไมผมเคยเข้าใจว่ามันเท่าตัวหนึ่งตอนนี้อาจจะไม่เท่าตัวแล้วหรือเปล่ามันก็แค่อ่าเพิ่มขึ้นมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อืม แค่กระผมเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ผมบอกแล้วว่าเมื่อก่อนก็แรงแล้วครับตอนนี้แรงขึ้นมากๆเพื่อนๆลองไปเล่นกันได้นะอัพ Persistent Explosion เต็มบางทีคิดอ่าขึ้นเจ็ดร้อยขึ้นพันได้เลยนะถ้าบันคิเต็มนะผมก็ถือว่าเป็นการ buff ที่ค่อนข้างดีนะเพราะผมชอบ skill นี้มากๆสามารถเอามา สร้างความได้เปรียบช่วงต้นเกมก็ได้ครับ late game ก็ยังเป็น damage ได้ที่ดีนะฮะ skill ถัดมาครับมีการปรับเปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะ ผมคิดว่ามันปรับมาให้balance กันมากกว่า เพราะว่าเมื่อก่อนครับ Cycle Loop จะทำงานกับตัว skill ที่มีช่วงเวลาในการอ่าออก skill cooldown นานที่สุดใช่ไหมครับ อันนี้เขาจะถูกเปลี่ยนเป็น skill ที่มีอ่าประสิทธิภาพสูงที่สุดนะ โดยที่มีเกณฑ์การวัดตรงนี้เลยนะครับผม เนี่ยผมนับจากอ่า Mythic ก่อนนะครับผม แล้วก็ Max Level skill rare ฮะ แล้วก็ถัดมาแล้วก็ Max Level Basic ครับผม ถ้าเกิดเวลาในกรณีไม่ใช่เวลาสิ ในกรณีที่ระดับ skill ที่มันสูงกว่านะ ผลของ Cycle Loop มันจะไปออกกับตัว skill ที่เขากำหนดมาให้นะครับผม โดยที่มีลำดับขั้นตอนประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเนี่ย Mythic ก่อน skill ทองก่อนนะ skill rare ที่ติด max ลองมาด้วยพวกอ่า max basic level ถ้าผมอธิบายหมดบางครั้งเยอะนะฮะ ก็คือ skill คุณเลเวลสูงๆนะครับผม จะถูกเลือกใช้ก่อนนะ ถ้าคุณ skill ของคุณเลเวลต่ำๆมันก็จะมาคำนวณทีหลังนะครับผม ที่มันมาเพราะว่ามันจะมีฮีโร่บางตัวที่มี passive แบบว่านาน ห้าหก วิอย่าง Forest Ranger ครับผม Forest Ranger นี่ ห้าหก วิสกายว่า skill ทองของสายบันเฮดเนี่ย มันก็จะไม่ได้ผลจาก Cycle Loop เลย ดังนั้นการปรับแบบนี้มานี่มันหมายความว่าหากคุณมี skill ทอง skill ทอง Cycle Loop ของคุณจะได้รับผลอย่างแน่นอนนะซึ่งถ้าเป็น Forest Ranger อัพ skill อ่าไอตัวอ่า skill อ่าทองของสาย haste นะฮะผมจำชื่อไม่ได้นะ ก็จะไม่สามารถออกผลจากตัว Cycle Loop ได้เพราะว่า passive ของตัวอ่า Forest Ranger มันนานกว่า อันนี้เขาก็เลยมีการปรับมาให้มัน balance มากขึ้นนะผม เงื่อนไขในการใช้ก็เลยเปลี่ยนไปนะ โดยที่จะเลือกจากตัวพวกอ่า level skill หรือระดับ skill สูงๆก่อน ส่วนเปอร์เซ็นต์ยังเท่าเดิมนะ ไม่ได้มีการปรับอะไรเยอะครับผม ปรับเงื่อนไขจากเวลาเยอะสุดเป็น skill ที่อ่ามีระดับสูงสุดแทน ส่วนอ่า skill ถัดมาครับผมเป็นการที่ buff แบบโคตรโคตรจะ buff เลยนะฮะ ตัว Life Steal Damage นะ ซึ่งทุกครั้งที่เราสร้างความเสียหายกับศัตรูเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่เราจะได้ฮิวเลือดเพิ่มขึ้นมานะ ซึ่งการ buff ครั้งนี้เป็น buff สองเท่าเลยนะ จาก สิบ เพิ่มเป็น ยี่สิบ ซึ่ง level max ได้สูงถึง แปดสิบ จากเมื่อก่อนได้แค่ สี่สิบ โอ้โห ถ้าตัวที่มี projectile เยอะๆเนี่ยแบบสัก สิบ projectile เนี่ยก็ฮิวเลือดไปแปดร้อยแล้วนะเฮ้ยแต่ว่ามันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ได้ฮิวทุกฮิตนะครับผม บอกเลยว่าอย่างตัวอ่า Spike Priest นะแอบถูก buff ทางอ้อมนะ เพราะ Spike Priest สามารถเอาค่า heal ตรงเนี้ยไปเป็น damage ตัว passive ได้นะกลายเป็นว่าตัว passive เขาจะแรงขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งบอกเลยว่าก็ไปลองเล่นกันได้ครับโกงมากเลยนะ skill นี้ตัว skill ถัดมาครับ buff กันสักทีนะผมบ่นผมสวดผมด่าไปนานนะครับผม skill นี้มีไว้ทำไมราคาก็แพง การ buff ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้มันโดดเด่นขึ้นมานะคงยังคงมีอืมเขาเรียกว่าอะไรนะมี damage ที่ยังน้อยจนไม่น่าหยิบสักเท่าไหร่อยู่ แต่ก็อย่างน้อยก็มี potential มากขึ้นจากการที่ buff สองเท่านะฮะคือทุกๆความเสียหายที่ไม่ใช่พิษที่เราทำกับศัตรูนะครับจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะที่สร้างความเสียหายพิษเพิ่มเติมนะครับผมแต่เมื่อก่อนมีแค่สิบหน่วยนะเพิ่มมาเป็น ยี่สิบอ่า สี่สิบ แล้วก็ แปดสิบ นะก็ยังพอดูมีทรงมาก ผมก็เจอคนอัพเต็มมานะ ยังไง skill damage มันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ ยังไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าปรับ buff มาดีกว่าอันเก่านะครับ อันเก่านี่คือไร้ประโยชน์สิ้นดียกเว้นแต่ว่าเอาไป combo กับ Freeze Poison นะครับ ก็นี่ถือว่าอ่าครบถ้วนแล้วครับจากทุกอย่างนะที่ผมอัพ patch นี้มาถ้าผิดพลาดใดก็ขออภัยนะครับ แล้วก็ขอโทษนะครับที่มาอัปเดตตัวคลิปช้ากันไปนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ